ตอนนี้เราก็ขอวีซ่าเวียดนามเรียบร้อยแล้ว แต่ยังรออนุมัติอยู่นะ ขอไปทั้งหมด 90 วัน จ่ายไปคนละเท่านี้ 600,000 กว่าดองเนี่ย ตีเป็นเงินดอลลาร์ก็คือประมาณ
ฮะ
25 ดอลลาร์ เป็นเงินไทยเท่าไหร่
850
แล้วข้อมูลในอีเมลเขาว่ายังไงบ้าง
อีเมลนี้เนี่ยมันไม่ใช่ ETA นะเหมือนพวกลงทะเบียนเข้าประเทศนะหรือไม่ใช่วีซ่า on arrival นะมันเป็นการแจ้งข้อมูลเฉยๆแล้วก็วีซ่าเนี่ยจะส่งมาภายใน3วันหลังจากที่จ่ายค่าวีซ่าแล้วซึ่งตอนนี้ก็จ่ายแล้วแล้วก็รออีก3วันคืนเงินไม่ได้คุณจะไม่ได้รับการแจ้งผลทางอีเมลนะก็คือมันมีรหัสอยู่ให้เอาไปเช็คที่หน้าเว็บขอ e-visa เวียดนามถ้าเกิดข้อมูลของคุณไม่ครบเขาอาจจะมีส่งมาถามอีกดุลพินิจขึ้นอยู่กับตม.เวียดนามถ้าเกิดมันมีอะไรต้องสงสัยระยะเวลาพิจารณาอาจจะยืดไปเป็น 3-15 วันคือเมื่อกี้เขาบอก3วันนี่ใช่ไหมเอาก็สงสัยเขาอีกแหละคือเขาแค่กรอกเฉยๆอัปโหลดแค่พาสปอร์ตกับรูปถ่ายอย่างเดียวก็จะมีอะไรพิจารณาอีกไม่
ไม่ได้มีหลักฐานการทำงาน หลักฐานการเงินอะไรไม่ต้องส่งเลย
อ๋อรู้แล้วบางคนอาจจะเคยไป overstay หรืออะไรเขาก็เช็คประวัติได้ไงคือเช็คผลวีซ่าผ่านทางนี้ลิงก์นี้แล้วก็ถ้าจะติดต่ออะไรก็คือลิงก์นี้ ได้มาแล้ว e-visa เวียดนามขอไปตั้งแต่วันที่8กันยาแล้วก็วันนี้12กันยานะ4วันเพราะว่าเราขอไป90ไงเนี่ย30กันยาตรงเนี้ยจนถึง28ธันวาจะอยู่เวียดนามประมาณ3เดือนถ้าเราอยู่แค่เดือนเดียวเราก็ไม่ต้องขอคือการขอวีซ่ามันก็แค่กรอกที่อัปโหลดเนี่ยมีอยู่แค่รูปถ่ายซึ่งเราก็ถ่ายเองเอามือถือถ่ายก็หากำแพงขาวๆเสร็จแล้วก็ถ่ายหน้าตรงก็แค่นั้นการกรอกก็เป็นข้อมูลตามพาสปอร์ตนะแล้วก็พวกที่อยู่ในเวียดนามเบอร์โทรอะไรเงี้ยเราก็ส่งที่ Airbnb ของเราแต่เขาก็ไม่ได้ถามว่าอยู่วันไหนใช่ไหมเราก็จองไปเดือนหนึ่งก็ให้แค่พวกชื่อที่อยู่ Airbnb ไปแค่นั้นเองแล้วก็วันที่ก็เนี่ยตามเนี่ยใส่ไปเลย90เพราะว่าถ้าเราใส่แค่ไหนเนี่ยเขาจะให้แค่นั้นคือหน้าเว็บเขาบอกเลยนะว่าจะให้90แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเราใส่ไปกี่วันเขาก็ให้แค่นั้นฉะนั้นเราก็ใส่เต็มเหยียดเลย90ซึ่งเอาเข้าจริงเราจะอยู่ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราใส่เต็มเหยียดไปเลยถึงแม้มันจะอยู่ได้สูงสุด90ถ้าขอวีซ่าแต่เขาก็ให้แค่ตามที่ขอนะงั้นเราใส่ไป90เลยดีกว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะดูวิดีโอวิธีการขอวีซ่าเวียดนามวิธีค้นเพื่อนๆก็พิมพ์คำว่าเนี่ยวีซ่าเวียดนาม GoNoGuide เนี่ยแล้วก็จะเห็นหน้าออฟโผล่มาก็เข้าไปดูวิธีการในนี้ได้เลยก็อย่างที่บอกอะคนไทยฟรีวีซ่า30วันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมีแฟนหรือคนรู้จักที่เป็นชาวต่างชาติซึ่งส่วนใหญ่ต้องขอนะต้องขอวีซ่าก่อนเข้าเวียดนามเนี่ยมาขอตามในนี้ได้เลยก็ใช้เวลาประมาณสัก 4-6 วันนั่นแหละคือมันไม่มีการไม่ผ่านนะผ่านทุกคนแต่แค่ว่าถ้ารูปไม่ชัดนะสถานทูตเขาก็อาจจะอีเมลมาขอเพิ่มเท่านั้นเอง
จองเที่ยวบินจาก Kuala Lumpur วันที่ 30 กันยา บิน 2 ชั่วโมงไปต่อเครื่องที่โฮจิมินห์แล้วก็ใช้เวลาต่อเครื่องรออีก 7 ชั่วโมง ถึง 4 ทุ่มใช่ไหมแล้วก็ไปเช็คอินอีกทีนึง ขึ้นเครื่องตอนตี 5ที่โฮจิมินห์เปลี่ยน terminal ด้วยนะ อันนี้ terminal 2ใช่ปะแล้วเราต้องไปขึ้นเครื่องอีกทีนึงที่ terminal 1คือรับกระเป๋าใหม่ ไปถึง Hanoi ตอน 7 โมงเช้า Vietnam Airlines ใช่ปะ
ใช่
2 คน 6,630 นี่คือราคา2 คนนะ
ถูกแล้วเดี๋ยวต้องต่อเครื่อง
แค่ขาเดียวนะ แค่ไปขาไปนะ ขากลับเราไม่ซื้อ แล้วก็ราคาลดลงมา ถ้าเราจ่ายพร้อมเพย์ก็คือลดไป 20 แล้วก็มี tip coin อยู่อีก ก็ลดเหลือ 6,578 บาท โอเค จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็มาตรวจสอบ นี่ one way วันที่ 30 overnight transfer baggage not check through not check through ก็แปลว่าพอเราลงเครื่องที่โฮจิมินห์แล้วอ่ะ เราก็ต้องไปรับกระเป๋า แล้วก็ไปเช็คอินใหม่ที่ Terminal 1แต่ว่าไม่ต้องผ่านตมแล้วนะ เพราะว่ามันภายในประเทศไง
ผ่านที่
เราผ่านตมที่ Terminal 2นี้แล้วใช่ปะแล้วเราก็เดินไปที่ Terminal 1เพราะมันอยู่ใกล้ๆ ขึ้นเครื่องภายในประเทศจากโฮจิมินห์ไป Hanoi
ก็หลังจากที่เราซื้อตั๋วแล้วก็จ่ายเงินไปแล้วด้วยนะ มันก็มีอีเมลมาประมาณว่า on their way ก็คือตั๋วของจริงยังไม่ได้ มีงี้ด้วยจะออกภายใน 48 ชั่วโมง ปกติมีแต่ซื้อแล้วได้เลยใช่ไหม แต่ว่าซื้อกับทริปเนี่ย เพราะว่ามันถูกโคตรๆเลยไงที่อื่นไม่มี แล้วก็อีก 2-3 วันถัดมาก็มีอีกอีเมลหนึ่งมานี่ไง Booking Confirm แล้วเรียบร้อยก็คือได้ตั๋วมาแล้ว คนละ 3,000 ต้นๆ ที่อื่นน่ะมันเกือบๆ 5,000 น่ะรวมกระเป๋าอ่ะ อันนี้รวมกระเป๋าแล้วนะราคา 2 คนรวมกันแล้วเนี่ย 6,610 บาท รู้สึกว่าถ้าจ่ายพร้อมเพย์ก็ลดไปอีก 20 บาท เนี่ย check baggage ก็คือกระเป๋าโหลดใต้เครื่องใช่ไหม Vietnam Airlines นะไม่ใช่ low cost
มีอาหารด้วย ทีนี้หลังจากที่จองตั๋วเครื่องบินแล้วเราก็ต้องมาจองที่พัก เราเข้า Airbnb เพราะอยู่ 1 เดือนไง ถ้าใครอยู่แค่ไม่กี่วันก็ไม่ต้อง Airbnb หรอก Hanoi เริ่มวันที่ 1 เพราะว่าเมื่อกี้มันลงเครื่องที่ Hanoi วันที่ 1 ใช่ปะเราจะอยู่ 1 เดือนคำว่า 1 เดือนอะใน Airbnb อะก็คือ 4 สัปดาห์ ก็คือนับไป 1 2 3 4 ก็จะมาจบตรงนี้พอดี
อืม
คือเราเลือกแค่ 4 สัปดาห์พอไม่ต้องเลือกเยอะเอาแค่นี้แล้วเดี๋ยวถ้าเราจะอยู่เพิ่มแล้วเราค่อยไปตกลงกับเจ้าของอีกทีหนึ่ง
อืม
28 คืน แปลว่า 1 เดือน แล้วก็วิธีเลือกห้องของเราก็คือเราจะต้องไปที่ตัวกรอง แล้วเราจะเลือกบ้านทั้งหลัง ถ้าห้องพักเฉยๆมันจะต้องแบบไปอยู่ร่วมบ้านกับคนอื่น บางทีเราใช้เสียงไง แล้วเราก็ไม่ชอบเสียงดังด้วย ก็เลยเอาแบบเป็นบ้านทั้งหลังมันจะคุ้มกว่า
อ่า
เพิ่มเงินแค่นิดหน่อยแต่ว่ามันคุ้ม แล้วทีนี้ก็เลือกอันนี้ให้มันไม่เกินงบของเราประมาณไม่เกิน 20,000 เอาแบบมีห้องครัว แล้วก็เครื่องซักผ้า
ยิม
แล้วก็โต๊ะทำงาน พื้นที่ทำงาน 3 อย่างนี้ที่จะต้องติ๊ก ผลลัพธ์ออกมาแล้วเราก็จะรู้ได้เลยว่าตรงนี้คือตัวเมือง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกแถวๆนี้แหละ ในรัศมีประมาณนี้ 2-3 โลประมาณนี้ โอทาวหรือว่าตัวใจกลางเมืองอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ ก็เลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นทะเลสาบที่พักก็จะประมาณนี้ 1 เดือนก็คือราคานี้ รวมน้ำรวมไฟหมด ตอนขามาของเฉพาะที่นี่นะ ก็ไป register ที่รปภรปภเขาก็มาเปิดประตูให้เสร็จปุ๊บแล้วก็เจ้าของเขาบอกว่าให้มา key box ที่เท่าไหร่ เสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดรหัส นี่คือห้อง key box ของเขา แล้วพอตอนจะ check out อ่ะ ก็มาใส่ในช่อง key box ซื้อตั๋วจากปุตราจายาเซ็นทรัลไป KLIA Terminal 1 2 คน 18.8 ใช้ Travel Card แปะได้เลย เขามีเคาน์เตอร์ขายตั๋วอยู่นะ แต่เราชอบซื้อเอง ก็มีป้ายบอกแพลตฟอร์ม 1 กับ 2 เข้าเมือง แต่ของเราจะไปสนามบินก็คือ KLIA แพลตฟอร์ม 3 หรือ 4 มาแล้ว ก่อนอื่นก็มาดูที่บอร์ดก่อน ของเราก็เป็นอันเนี้ย สองทุ่ม 30โฮจิมินห์ซิตี้เราก็ไปที่แถว C อันนี้คือแถว C Vietnam Airlines ของเราแน่นอนต้องเป็น Eco อยู่แล้ว กระเป๋าเช็คอิน 15.6
ปรากฏว่าเราดันเจอถามว่ามีตั๋วขากลับไหม แต่เราก็บอกว่าเรามีวีซ่า3 เดือน เขาก็ขอดูก็โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีวีซ่า3 เดือนล่ะ
เออนั่นแหละสิ เราก็กะจะบอกว่าเราอยู่นาน แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ Terminal 1กำลังจะเดินเข้าไปตรวจตม.ตรงนี้ ด้านหลังของจีเป็นตม.ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ผ่านตม.มาแล้ว ได้ปั๊มมาแล้ว แล้วเราต้องขึ้น shuttle bus หรือว่าจะเดินไปก็ได้ ไปที่ Security เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปที่ Departure Gate Bus to Gate C ของเราเป็น C 23ใช่ไหมก็นั่งบัสไป gate ขึ้นบัส อ้าวปิดแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งปิดดิ ใจเย็นใจเย็น Jungle Boardwalk เนี่ย เปิด 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ตอนนี้ 1 ทุ่ม
มันเป็น
10 นาที มันควรจะต้องเปิดตลอดเวลาเนอะ แล้วไอเนี่ย Jungle Boardwalk เนี่ย เราแคล้วคลาดมันมาเป็น 10 ปีแล้วนะ จำได้เพราะว่ามาทีไรเนี่ย จะเข้าจะเข้าปิดทุกทีเลย ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
เออนั่นดิ
เขามากันหมดแล้วหรือเขายังไม่มา ที่ป้ายเขาเขียนว่า Final Call แล้วนะ สองทุ่ม 15 Vietnam Airlines โหเท่เนี่ย ชุดที่ขึ้นเครื่องบินน่ะ อันนี้คือเป็นชุดประจำจีเลยนะ คือจะต้องเหมือนชุดนอนที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะได้นั่งสบายไง แต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องมีเสื้อคลุม แล้วก็กางเกงขายาว เพราะว่ามันจะหนาวไง ของออฟก็มีเสื้อคลุมอันนี้ แล้วก็กางเกงขาถอดได้
Sẽ cung cấp dây an toàn cho trẻ em và dây an toàn.
เครื่องออกตรงเวลา บินแค่3 ชั่วโมงนะ มีอาหารด้วยแฮะ ไก่กับเนื้อให้เลือก เลือกไก่กล้วยหอม
ตม.คนเยอะมาก
อันนี้แบบว่า
ดูดิกระเป๋าเอาออกมาวางตั้งเยอะตั้งแยะ กระเป๋าเดินทางของเราอ่ะจะต้องทำตำหนิเอาไว้รู้ป่ะ ติดสติกเกอร์หรือไม่ก็เอาผูกเชือกเอาไว้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เฮ้ยสีมันเหมือนกันว่ะ เราก็นึกว่าใช่อันนี้ เอ้ามันไม่มีเชือก
ดูดีๆก็ไม่เหมือนนะ
พอเวลาเราโดนแสงอ่ะ สีมันจะเปลี่ยนนะ
เออ
เพราะว่าตอนที่อยู่บ้านมันไม่ใช่สีนี้นะ อยู่บ้านนะมันจะสีเหลืองอ๋อย แต่พอมาโดนแสงแบบเนี้ย สีมันเปลี่ยนเฉยเลยอ่ะต้องทำตำหนิที่กระเป๋าไว้อ่ะ
เออ
มันมีช่องสีแดงกับช่องสีเขียว เราผ่านช่องสีเขียวได้เลยนะ ไม่ต้องผ่านช่องสีแดง อันนั้นคนที่คนเยอะๆคือเขาผ่านช่องสีแดง แล้วพอเราออกมาแล้วปุ๊บจะเจอ มีซิมการ์ดเต็มเลย เราจะต้องออกไปที่ Terminal 2
เออ เราถามตั้งแต่ตรงนี้ไหมหรือว่ารอไปถึงก่อนแล้วค่อยถาม
ไปถึงตรงนั้นก่อนเถอะ ตรงนี้ยังไงก็แพงกว่า ทุกคนจะต้องออกมาประตูนี้ประตูเดียวนะ ไม่มีประตูอื่นให้ออกนะ
เอ๊ะทำไมต้องเดือด
ออกมาจากทางนี้ เราก็เลี้ยวขวา ตอนนี้เราอยู่ Terminal 1เราจะไป Terminal 2จะมีเส้นทางเดินตรงนี้ไป อยู่ข้างๆเบอร์เกอร์คิง
หรือเราต้องต่อเครื่องไป Hanoi
เนี่ย Domestic Terminal คือเราอะซื้อตั๋วแบบเดี่ยวนะ ซื้อตั๋วทีเดียว แต่ว่าแบบที่จะต้องเช็คอินกระเป๋าใหม่ผ่านตม.ใหม่ ก็คือจาก Kuala Lumpur มาที่โฮจิมินห์ผ่านตม.รับกระเป๋า มาลงที่ Terminal 1แล้วเราก็ต้องเดินไปที่ Terminal 2เพื่อที่จะไปเช็คอินกระเป๋าใหม่ตม.ไม่ต้องผ่านแล้วสิ เพราะว่าเป็นในประเทศ จะเดินทางจากโฮจิมินห์ไป Hanoi ระยะทางก็ไม่ไกลนะ เดินได้ บนเครื่องบินอ่ะเขาประกาศว่าอุณหภูมิ 27 แต่ทำไมมันร้อนยังไม่รู้ มาถึงแล้ว Terminal 2 Domestic Terminal Domestic Departure Vietnam Airlines เวียดคอมแบงค์ชื่อถูกใจก็เลยมากด ไม่มีหลักการอะไร ATM ของไทยนี่แหละ ร้อน
ทำไมมันไม่เชื่อมกันวะไอ้สองตึกเนี่ยเฮ้ยนี่มันนานเกินแล้วนะมึง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น sorry
sorry โว้ย
connection failure
อะไรวะ
เมื่อกี้ไม่ได้มากดเกาหลีดีกว่าชินฮัน เคยกดที่เกาหลี
ก็ใช่
อะไรอ่ะ
ค่ากด50,000
60 กว่าบาทอ่ะ เมื่อกี้ไม่เอาชินฮันไม่เอามาเอาเวียดอินแบงค์
Saving Enter amount อ้าว receipt จิ้มไม่ไปดีกว่า มันต้องเป็นอันไหนวะ อันบนขึ้นมา อย่างนี้
ไหนลองโน้ต
ก็คือมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ไม่บอก เฮ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้กดไปเท่าไหร่
ยังไม่ได้ใส่จำนวนเลย
ออกมาเท่าไหร่อ่ะ
2 ล้าน
ตีเป็นเงินไทยก็ 2,600 กว่าบาท
อ๋อ
ดีนะมีเงินน้อย
ก็คือเราต้องเอาบัตรดัมมี่มากดห้ามเอาบัตรหลัก ทำไมมันไม่กด
เข้าไม่ได้เหรอ
3 o'clock.
อ๋อ I can come 3 o'clock อันนี้มันกี่โมงอะ 4 ทุ่มครึ่ง ให้กลับมาตอนตี 3 Vietnam Airlines อยู่ตรงเนี้ยเคาน์เตอร์ตรงนี้เลย แต่เขาไม่ให้เข้าเพราะว่า
เพราะว่า
flight ของเรามันตี 5เขาก็บอกว่าให้มาอีกทีนึงตี
ตี 5
3
เออ
ข้ามไปมันก็เป็น bus station ปกติอะเนาะแล้วก็แท็กซี่ เราเดินไปดูเล่น ๆ กันไหม เวลาเราเยอะมากอะตรงป้ายนี้เขาเขียนว่า bus stop อะ taxi stand เอาแสดงว่าพวกนี้คือแท็กซี่หมดเลยนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นบูธเช่ารถนี่ เอาทำไมอนาถาขนาดนั้นน่ะ
เอาก็เมื่อกี้ออฟจะถอด แต่ว่าจีบอกว่าให้รีบเดินก็เลย
เมื่อกี้ไปนั่งอยู่ข้างใน แล้วเขาบอกว่าให้ออกไป เพราะว่ามันจะปิดตี 3 ครึ่งให้มาใหม่ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอะ่ะ เราก็ต้องเดินจาก Terminal 2กลับไป Terminal 1เพื่อหาสถานที่สิงสถิต ถ้าคิดจะมาค้างคืนต่อเครื่องที่โฮจิมินห์มีที่นั่งก็มีอ่ะ ที่พื้นเนี่ย อันนี้คือชั้น 3นะ คือชั้น departure อ่ะ มันก็เหมือนจะมีที่นั่งแต่ว่ามันนั่งน้อยมากอ่ะ นี่ไง นี่ไงที่นั่ง เออ ก็ได้อยู่นะ ตรงนี้เป็น departure ชั้น 2ที่ Terminal 1มีตรงขอบขอบอ่ะ โห สว่างเชียร์ ตอนนี้มีชายฉกรรจ์ประมาณ 6 คนมารุมล้อมจีอ่ะ แล้วออฟก็เพิ่งมา เขามาทำอะไรในนี้ตรงนี้ไม่รู้อ่ะ เหมือนคนไร้บ้าน น้ำแพงมากอ่ะ อันนี้ขวดละ50-60น้ำเปล่าขวดละ40 บาทมั้ง ไม่มีให้กดน้ำด้วยนะ สติกเกอร์ที่ติดตามกระเป๋าตอนโหลดกระเป๋าอ่ะ แกะออกให้หมดก่อนที่จะโหลดกระเป๋าใหม่ แต่ว่าเวลาจะทิ้งอ่ะ อย่าไปทิ้งถังขยะ เพราะว่ามันมีข้อมูลส่วนตัวของเรานะ ให้เก็บกลับบ้านไปทิ้งที่บ้าน เดินมาที่ Terminal 1 Domestic Terminal ก็มาดูที่ป้าย Departure ของเราจะไป Hanoi Hanoi บรรทัดแรกเลยตี 5 VN 204แถว B boy อันนี้แถว C D แถว B อยู่นู่น คือประตูนี้สำหรับ Vietnam Airlines โดยเฉพาะเลยนะ Boarding Gate Vietnam Airlines อยู่ทางขวา เราเช็คอินออนไลน์มาแล้ว เหลือแค่drop กระเป๋า ก็คืออันนี้ Baggage Drop Entry for Web Check In ของเรา web check in มาแล้ว เราก็เข้าอันนี้ได้เลย เลือกที่นั่งมาแล้ว เมื่อกี้เช็คอินกระเป๋าตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินขึ้นทางนี้ Security Check Gate 1ถึง25 มันก็มี 25 gate อะเนอะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอ Security Check สนามบินที่โฮจิมินห์น่ะทั้ง Terminal 1 Terminal 2 ทั้ง International กับ Domestic อะที่มันเป็นพื้นที่ที่ผ่านตม.เข้ามาแล้วอะไม่ใช่ข้างนอกอะนะมันจะมีน้ำให้เติมคืออย่างเช่นว่าเราลงเครื่องมาปุ๊บยังไม่ผ่านตม.นะมันจะมีน้ำเติมอยู่หน้าห้องน้ำแล้วพอผ่านตม.ออกมาข้างนอกปุ๊บมันจะไม่มีเพราะว่าน้ำข้างนอกอะมันจะแพงแล้วพอเราผ่านมารอที่หน้า gate เนี่ยหน้าห้องน้ำอะมันจะมีที่เติมน้ำอยู่คือปกติพวกเราอะจะไม่ค่อยกินน้ำให้หมดคือไม่ค่อยเทน้ำให้หมดอะแต่จะลองของไง <chuckles> ทุกครั้งอะเพราะว่าเผื่อบางทีก็ให้บางทีก็ไม่ให้อะแต่ว่าเราก็จะเหลือไว้ครึ่งนึงตลอดเสร็จปุ๊บเราก็ผ่านไอ้ตัว security อะถ้าเกิดว่าเอาเข้าไม่ได้นะเราก็กินไปแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยอย่างวันเนี้ยมีน้ำอยู่ครึ่งขวดนะเขาก็ผ่านเข้ามานะโดยที่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะแต่นะรองเท้าอ่ะเขาให้ถอดด้วยว่ะรองเท้าแตะนะเนี่ยให้ถอดด้วย แปลกดีบางทีก็รู้สึกเคร่งบางอย่างบางทีก็ดูไม่เคร่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยซื้อน้ำข้างนอกอ่ะ 21,000 ก็ประมาณ30 บาทมั้ง ขึ้นเครื่องรอบที่2
Is fully upright, your seatbelt is secured, and your window seat is opened.
ขนมปังอะไรอุ้ยร้อนร้อนร้อน ถึงแล้ว Hanoi ตั๋ว business ก็ต้องนั่งรถเมล์เหมือนกันนะคะ ลง shuttle bus มา แล้วก็เดินออกมาจากประตูเนี้ย แล้วก็มาเจอสายพานรับกระเป๋าเลย ใกล้มากที่ Hanoi ได้รับกระเป๋าแล้ว ต่อไปก็เป็นการเข้าเมือง Hanoi รับกระเป๋า แล้วก็ออกมาทางนี้ โอ้ มีบอกด้วยว่าบัส
สาย 86 ที่เราจะเข้าไป Old Quarter ก็คือเมืองเก่า แล้วก็สุดทางที่สถานีรถไฟ Hanoi
อ๋อมีฟรี shuttle bus ไป terminal อื่นด้วย โห ที่นี่เดินออกมาแล้วข้างนอกเป็นแอร์ล่ะ ทำไมดูดีกว่าที่โฮจิมินห์เยอะเลย
จะมองหาซื้อซิมแต่ว่ามีบูธหนึ่งเขียนว่า Tourist Information เราก็ซื้อนะเอาเองซื้อราคาเนี่ยประมาณ500กว่าบาท มันก็ไม่เหมือนกับที่เราดูมาเพราะดูมามันแค่100,000ดองก็ประมาณ100กว่าบาทเอง คือเขาอาจจะใช้คำแบบว่าให้มันดูคล้ายๆอะไรเงี้ยทำให้เราเข้าใจผิดไงตึกนี้ไม่มีต้องไปตึกอินเตอร์
เป็นของเอกชน
หรือเข้าเมืองไปหาซื้อ
เมื่อกี้เราออกมาจากทางนี้ใช่ป่ะ เรากำลังจะหารถบัสใช่ป่ะ เราก็ออกมาทางนี้ เนี่ยประตูทางออก ข้างนอกก็มีแท็กซี่เรียงรายเต็มไปหมด ไอ้สีแดงๆนั้นหรือเปล่า ข้างนอกร้อนจังเลยเนาะ เดินออกมาจากประตูตรงนี้ แล้วก็หันมาทางนี้ก็จะเขียนว่า bus stop อันนี้68แต่เราต้องขึ้นอะไรวะ
86
86เหรอ Hanoi City Center 86.
ยกกระเป๋าให้ด้วย เขายกกระเป๋าให้ด้วยอ่ะน่ากลัว ขึ้นมาแบบงงๆว่ะ คันนี้มันเป็น 68 แต่เราจะขึ้น 86 มาลงรถเมล์แบบงงๆ จิ้มเอาใน Google Map ว่ามันมีป้าย แต่ของจริงอ่ะ มันไม่มีป้ายว่ะ
เอาชื่อป้ายไปบอกคนขับ
แล้วเขาก็โอเคด้วยนะ
แล้วเราให้แบงค์500,000ไปเขาก็มีเงินเป็นฟ่อนเลยนะทอนได้นะ
ก็มาลงตรงนี้ไม่ใช่ว่าที่พักอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าจะเดินไป ลอตเต้ แต่ตอนนี้8 โมงกว่าลอตเต้ยังไม่เปิด เพราะว่าที่พักอ่ะยังไม่ให้เช็คอินเขาให้เช็คอินตอนเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ ก็เลยต้องหาที่สิงสถิตก่อน เดินไปประมาณกิโลนึง ทำไมทางเท้าเขาเรียบจังเลยอ่ะ เดินมาถึงลอตเต้ ลอตเต้เขามีฝากกระเป๋าด้วยว่ะ เฮ้ยมันปิดได้เหรอ
เอาลองเปิดดูก่อนนะ pick up มันบอกเอาคืนไปให้หมดนะไปแกงหน้า
Cannot pick up ทำไมอ่ะ You have not register เดี๋ยวของยังอยู่ในนั้น
อ้าวตายห่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
ทุกคนลองอ่านคำนี้ให้ฟังหน่อยสิ อ๋อ ไม่ใช่ยอยักษ์ใช่ไหม
อืมกูเย็น
อ๋อกูเย็นไหม ไปหยิบอาหารมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ มาจ่ายเงินตรงนี้ มีที่นั่งกินด้วย แอร์เย็นฉ่ำ ได้มาแล้ว อันนี้ของจี 35,000 ก็หมื่นละ 13 บาทอะ13 คูณ 3 เกือบเกือบ50 บาทอะเนี่ย อันนี้ของออฟ
สนองความอยาก
ไก่เกาหลี 120,000 เกือบ 140 แล้วก็โค้ก 7,000 ดองก็
ก็ประมาณ 9 บาทเขาให้ตักก็เลยลองแค่เอามาชิมเฉยๆจืดๆเผ็ดๆอันนี้ซอสพริก
ซอสมะเขือเทศ
เขาให้กดไงเลยไม่รู้คืออะไร
อันนี้ pickle เฮ้ยทำไมเผ็ดเหรอ
ของดอง
อร่อยมากอ่ะ
โอ้ เส้นอร่อยแล้ว
นะ
อืม อืม เออเออ อืม
ที่นี่เขาไม่ได้มีเป็น food court แบบทำสด แพ็คแพ็คแล้วก็ให้เราหยิบหยิบก็ง่ายดีนะจีว่ามันง่ายดี
เอาเห็นแล้วเปลี่ยนจากไอเนี่ยที่วางตามบูธน่ะเปลี่ยนมาเป็นอยู่เป็นซุ้มๆมีคนทำเสร็จแล้วก็มาวางวางวางหน้าร้านแทนอะไรอย่างเงี้ย
ที่สำคัญคือมีที่นั่งกินดีๆ แล้วมีกระดาษทิชชู่อะไรให้หมดเลย
เออเนาะล้างมือก็มีของที่รอมานานไก่เกาหลีของแท้
ถ้าไปเกาหลีนี่จะแพงกว่านี้นะ ถาดเท่านี้เข้าที่เกาหลี200กว่าบาทนะ
อืม กรอบ หวาน ส่วนอันนี้ อืม รสชาติเข้มข้น
อันนี้กิมบับประมาณ 70,000ปลาซาบะ 70,000 40,000 60,000 น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้อันนี้มีราดซอสด้วย
98,000
อันนี้คือไม่มีซอส
น่าสนไหม ก็คือซื้อเป็นกล่องๆแล้วก็อันนี้ไปสักอันสองอัน
อันนี้เฝอ เฝอแปลว่าอะไร อันนี้ขนม 30,000 40,000 ข้าวเกรียบปากหม้อยวน อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเกรียบปากหม้อ 20,000 ข้าวเหนียว 9,000 ไก่ทั้งตัวเลยใช่ไหม อันนี้ 120,000เราอย่าไปดูเรื่องของเขาต้อนรับดีไม่ดีนะ เราดูที่ห้องเป็นหลัก นี่คือครั้งแรกนะที่เปิดเข้ามา
อ๋อ
อ๋อค่อยยังชั่วไม่มีกลิ่นบุหรี่ ได้ห้องใหม่ที่ Hanoi เรียบร้อยแล้ว ในราคา 18,400 บาท 28 คืน ทำเลดีมาก มีครัว มีหม้อหุงข้าวด้วย มีกาต้มน้ำ อุ๊ย เดี๋ยว ทำไมมีหม้อเยอะจังเลยอะไม่มีกระทะ มีแต่หม้อ อ๋อ นี่ไง นี่ไงกระทะอยู่นี่ ทำไมมันลอกเงี้ย ที่เวียดนามเขาชอบกินอะไรต้มๆกันเนาะ แต่เขาไม่ตุ๋นใช่ไหม โต๊ะ2ตัว ตัวนี้และตัวนั้น มีโซฟา มีเตียง อ๋อ เพิ่งเห็นมีไมโครเวฟด้วย โอเคมาก แล้วก็ตู้เย็นอันใหญ่ อ้าวเขาแถมโค้กให้ด้วยเหรอ
อ่ะใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เราซื้อมาเอง แล้วก็ตู้เสื้อผ้า
มีวิวตูดสไปเดอร์แมนให้ชม
ห้องน้ำ โอเคมาก สะอาดใช้ได้
ทำเลก็ถือว่าดีเพราะว่าอยู่ใกล้กับเมืองเก่ามากแต่ว่าห้องกว้างขวาง
ที่นี่ไม่มีเครื่องซักผ้านะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่รายเดือนน่ะ เขาก็จะให้เราซักฟรีสัปดาห์ละ2ครั้ง แล้วก็จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้สัปดาห์ละ2ครั้ง ไปซักผ้ากัน
มีลิฟต์แต่ไม่ใช้
ออกกำลังกายไง พักบ้างก็ได้นะ มีเสียงนกด้วย เดี๋ยวพาไปชมนกชมไม้นะ แล้วเดี๋ยวเดินไปตรงนี้มันจะมีเสียงนั่นไงมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
ฮัลโหล ไฮ ชินเจ้า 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 ไม่ร้องแฮะ สงสัยสำเนียงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำเคาน์เตอร์แบบนี้ทั้งหมด
ซักผ้าอาทิตย์ละ2ครั้ง แต่ไม่ได้มีคนมาตรวจหรอกนะ ก็ใช้ความเชื่อใจกัน นี่มีที่ระบายอารมณ์ด้วย นี่มาตากตรงนี้ ดีมากเลยอ่ะ แดดดีดี ได้ชมนกชมไม้ตรงนี้ด้วย แล้วก็นั่งตรงนี้ก็ได้ด้วย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน ที่นี่มีห้องพักอยู่ประมาณ7ชั้นนะ ชั้นละ3ห้อง วิวดีมาก ตรงนี้เป็นทะเลสาบอันเล็กของเราอยู่บนเกาะนะ เกาะเล็กๆ อันนั้นเป็นทะเลสาบอันใหญ่ใหญ่มาก ลอตเต้อยู่ตรงนู้น อีกฝั่งหนึ่งถ้าเดินไปมันไกลมาก เดินไม่ได้ อันนี้หมวกของที่พักเขานะ มันไม่ได้เป็นหมวกท่องเที่ยวอะไรหรอก ก็คือเวลามาตากผ้าไง เออ มันกันได้ดีนะ นี่มันกันได้รอบทิศเลยอะหน้าเนอไม่ดำเลยนะ ถ้ามันเป็นกระดาษนะ ก็ดีเนอะหรือเป็นผ้าอะไรก็ดีเนอะเราสามารถพับได้ไง ถ้าเราซื้อไปเราพับไม่ได้ไงใช่ปะ